เคยไหมครับที่เราเจออาการรถออกตัวช้ารถอืดรถช้า กดคันเร่งไม่ค่อยจะไปไม่ยักกระไปเลย ทั้งที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วนะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาแล้วแต่ว่ารถก็ยังช้าก็ยังอืดอยู่เลยเคยไหมครับ อ๋อถ้าว่าเราดูแลพวกจุดนี้แล้วรถยังช้ายังอืดนะครับ มีวิธีครับว่ามันเป็นเพราะอะไรโอเคอยากรู้ไหมครับคุณผู้ชมถ้าอยากรู้ก็ โอเคก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปคลิปนี้มีคำตอบทำยังไงไปดูกัน โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆเที่ยวทั่วไทย byAlex ทุกท่านสวัสดีนะเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนเลยนะครับโอเคอย่าช้ากันเลยครับไปดูกันเลย ก็ง่ายๆนะครับผมถ้าสมมติว่าเราดูแลในเรื่องของน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเนาะระยะที่เราขับไปมันก็ยังไม่นานมากแต่ยังรู้สึกว่ารถมันช้ามันอืดอยู่เลยแล้วก็พวกน้ำมันเกียร์เนี่ยเราเพิ่งเปลี่ยนไปแล้วรถก็ยังช้ายังอืดน้ำมันเราก็เติมแบบดีนะเราเติม V Power หรือว่า Caltex ไปงั้นอ่ะแบบพรีเมียมเลยอ่ะแต่รถก็ยังช้ายังอืดมันเป็นเพราะอะไรนี่ครับเดี๋ยวผมมาบอก ก็สาเหตุที่รถช้ารถอืดเนาะก็นี่ครับมาจาก2ตัวง่ายๆก็คือตัว Map A4 นะครับตัวเนี้ยมีหน้าที่อะไรก็คือวัดแรงดันของอากาศที่เข้ามาจากตรงนี้นะครับจากท่ออากาศตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น เซ็นเซอร์วัดแรงดันของลมนะครับเข้าไปในห้องเครื่องนะครับผมเข้าไปเทอร์โบแล้วก็เข้าไปในห้องเครื่องนั่นแหละครับก็คือวัดแรงดันลมความแรงครับว่า มันมีความแรงมากความแรงน้อยขนาดไหนนะครับตัวเนี้ยจะเป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอีกเซ็นเซอร์หนึ่งนะครับ ใช้วัด อุณหภูมินะครับเป็นเซ็นเซอร์ MAP sensor นั่นแหละตัวเนี้ย MAP sensor จะใช้วัดอุณหภูมิของอากาศนะครับว่า อากาศมันมีความร้อนความเย็นหรือว่าอากาศมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ MAP sensor ตัวเนี้ยวัดอุณหภูมินะครับเป็นตัววัดอุณหภูมิตัวเนี้ย ครับ เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ เวลาเราจะ ถอดนะครับเราก็หาประแจนะครับนี่ก็เป็นเครื่องมือช่างเนาะ หาเครื่องมือช่าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถอดตัวนี้ก่อนเนาะเอาตัวง่ายๆก่อนเนาะแล้วค่อยไป ตัววัดอุณหภูมิ ตัววัดอุณหภูมิก็วัดอุณหภูมิความร้อนความเย็นนั่นแหละ ถ้ารถเรามันอืดมันช้าก็น่าจะเป็นเพราะอุณหภูมิที่มันรวนนะครับมันรวนก็คือมันอาจจะมีพวกคราบเขม่าไอเสียไปเกาะที่ MAP sensor ตรงที่วัดอุณหภูมิทำให้ส่งไปหา ECU ผิดพลาด รถมันก็เลยคำนวณผิดแล้วรถมันก็เลยช้านะครับตัว2ตัวนี้แหละถ้าสมมติว่ามันมีพวกคราบเขม่าไอเสียไปเกาะเนาะ มันจะทำให้ ทำให้ ECU คำนวณผิดพลาดก็คือมันรวนนั่นแหละพอมันคำนวณผิดพลาดมันก็ไม่รู้ว่าแรงลมมันมาเท่าไหร่อุณหภูมิมันมาเท่าไหร่ แล้วเราจะ สั่งให้ลิ้นปีกผีเสื้อเปิดเท่าไหร่หรืออะไรยังไงอ่ะนั่นแหละก็คือ มันทำให้เครื่องยนต์มันช้ามันอืดนะครับ เร่งก็ไม่ยักจะออกเร่งก็ไม่ยักจะไปนะครับให้เราถอด2ตัวเนี้ยออกมาทำความสะอาดด้วยน้ำยา CRC นะครับหรือว่าพวกน้ำยาที่เป็นน้ำยาล้างพวกคราบเขม่านะครับเราก็ไปหาซื้อมาล้างเนาะเดี๋ยวผมถอดให้ดู โอเคเรามาดูวิธีการถอดง่ายๆนะครับถอดMap A4 นะครับ อันดับแรกนะครับให้เรากดตรงนี้ก่อนตรงสลักที่มันเป็นสีขาวๆครับกดถอยหลังออกมานะครับ กดถอยหลังออกมาให้มันดังแป๊กนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ดึงออกมาเลยครับคุณผู้ชม เห็นไหมดึงออกมาง่ายไหมครับคุณผู้ชม ดึงออกมาแล้วทำไงต่อเราก็เอา Map A4 ตรงเนี้ยมาล้างทำความสะอาดนะครับ ถ้ารถคุณช้าอืดเนาะโดยที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วหรือว่าดูแลตรงนั้นตรงนี้แล้วน้ำมันเฟืองท้ายแล้วรถก็ยังอืดช้าอยู่แสดงว่าเป็นที่Map A4 แล้วก็ Map Sensor เนาะ มันมีพวกคราบเขม่าไอเสียไป อุดตันนะครับทำให้การรับอากาศ มันรวน มันไม่รู้ว่ามันรับอากาศ ได้เท่าไหร่ นะครับผม ก็คือมันผิดเพี้ยนนั่นแหละ การรับอากาศมันผิดเพี้ยนพวกน็อตเนี่ยเราก็หาที่ไว้ดีๆนะครับคุณผู้ชม หาที่ไว้ดีๆเดี๋ยวมันจะหลงมันจะลืมเสร็จแล้วก็ นี่ครับ ถอดออกมา เนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันดำมันมีคราบเขม่าไอเสีย เวลามันมาเกาะเนาะ มันจะมาเกาะตรงไหน เนี่ยเห็นไหมครับคุณผู้ชม มันจะเป็นสีเขียวตรงนี้แหละที่ใช้วัดแรงดันของอากาศเนาะ แรงดันของอากาศของลมที่เข้าจากท่ออากาศตรงนี้แหละที่มันเข้าไป ถังพักอากาศแล้วก็ผ่านเข้ามาเทอร์โบเข้าห้องเครื่องนั่นแหละครับ ตรงนี้แหละมันจะมีคราบเขม่าไอเสียดำๆมาเกาะทำให้รับค่าผิดเพี้ยน รถเราก็เลยช้าก็เลยอืดนะครับ เราก็แค่เอาน้ำยา CRC หรือว่าน้ำยาพวก STP นะมาล้างฉีดฉีดใส่ ฉีดฉีดใส่แล้วก็สะบัดสะบัดแล้วก็ นำไปตากแดดนะครับ นำไปตากแดดประมาณ5นาที10นาทีก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเนาะแต่ละบุคคล ก็ประมาณ5ถึง10นาทีแหละครับส่วนตัวของผมเนาะเสร็จแล้วเราก็ เอามาใส่ที่เดิม นะครับใส่ที่เดิมแล้วก็ จำง่ายๆครับผมถ้าใส่ผิดเนาะ ใส่ผิดตรงรูเนี่ยมันก็ไม่ตรงกัน แค่นั้นแหละ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ถูกรูมันก็ตรง โอเค เสร็จแล้วก็อย่าลืมนำสายไฟเข้าไปเสียบเหมือนเดิมนะครับเสียบให้มันดังแก๊กนะครับ แล้วก็ดันที่ล็อกตรงเนี้ย เข้านะครับดันผลักเข้า เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาถอด MAP เซนเซอร์นะครับที่เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ เข้าห้องเครื่องตัวเนี้ย อาจจะดำนะครับโอเคเราไปดูกันเลย เราไปดูวิธีการถอดกัน โอเคคุณผู้ชมเห็นตรงน็อตที่มันเป็น เงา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 ใสๆไหมครับ เนี่ยน็อตตรงเนี้ยคุณผู้ชมเห็นไหม ตรงเนี้ยครับตรงนิ้วชี้ที่ผมชี้อ่ะเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น MAP sensor เอาไว้วัดอุณหภูมิของลมของอากาศที่เข้าห้องเครื่องยนต์เนาะ ตัวเนี้ย มันมักจะมีคราบเขม่า ไอเสียไปเกาะตันเกาะอุดตันเนาะให้เราถอดออกมาล้างด้วยน้ำยา CRC หรือว่า STP นะครับล้างทำความสะอาดคุณผู้ชมวิธีการถอด MAP Sensor ที่เป็นตัววัดอุณหภูมิของอากาศที่จะเข้าห้องเครื่องครับก็ถอดง่ายครับอันดับแรกก็ถอย กดสลักตัวเนี้ยถอยหลังเนาะ ถอยหลังให้มันดังแก๊กนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงสายตัวเนี้ยออกมาเลยดึงนะครับเราก็สอดมือมาทางซ้ายนะครับแล้วก็ดึงออกแบบนี้แหละปึ๊บนะออกแล้วนะครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วต่อไปทำยังไง ต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็ให้เรานำเนี่ยประแจแบบนี้นะครับ ไขควงครับ แล้วก็เป็น6แฉกแบบนี้เห็นไหมครับ6แฉก ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้แหละ แล้วก็นำมาขัน นะครับขันไปทางซ้ายนะครับคุณผู้ชม ขัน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  ได้น็อตมาแล้วก็หาที่ไว้น็อตนะครับเดี๋ยวงานจะเข้าหาน็อตไม่เจอ เสร็จแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ ดึงโยกโยกออกมานะครับ โยก MAP เซนเซอร์ออกมาทำความสะอาดด้วยน้ำยา CRC หรือว่า STP นะครับนะตัวนี้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นตัว วัด อุณหภูมิของอากาศที่เข้าห้องเครื่องยนต์นะครับ ถ้าตัวเนี้ยมันมีคราบไอเสียเขม่าเกาะเยอะเป็นพิเศษนะครับตรงเนี้ยมันจะไม่มีความเป็นสีน้ำเงินเลยหรือว่าสีทองเลย สีทองแดงนั่นแหละมันจะมี2แบบสีทองแดงกับสีน้ำเงิน ถ้ามันคลุมตัวเนี้ยคลุมด้วยเขม่าไอเสียหรือว่าไอน้ำมันตัวเนี้ยที่มันผ่าน ตรงท่ออินเตอร์เนี่ยมันเป็นที่ผ่าน ไออากาศดีนั่นแหละ แล้วมันโดนคลุมด้วยไอน้ำมันแล้วก็พวกอากาศเสียแล้วก็เขม่าคราบเขม่านะครับ มันจะวัดอุณหภูมิ อากาศเข้าห้องเครื่องยนต์ผิดเพี้ยน ทำให้เครื่องยนต์อืดช้านะครับมันจะไม่รู้ไงว่าอากาศมันเป็นอากาศดีหรือว่าอากาศไม่ดีนั่นแหละ ไออากาศดีหรือว่าไออากาศเสียนั่นแหละมันไม่รู้ไง มันก็เลยทำให้การเผาไหม้ของเราไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับเราก็แค่ถอดออกมาแล้วก็ล้างนะครับ ล้างด้วยน้ำยา SCP แล้วก็ CRC ก็ได้อันไหนอันหนึ่งก็ได้นะครับฉีดล้างเสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดนะครับ ตากแดดประมาณ5นาที10นาทีเหมือนเดิมครับตากแดดเสร็จแล้วเราก็นำมาประกอบเข้าเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือน ตอนที่เราถอดนั่นแหละครับคุณผู้ชม ง่ายๆอันนี้ผมก็เพิ่งไปเปลี่ยนมาเนาะ โอเคล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็นำมาใส่ที่เดิมเลย เราก็ยัดลงในรูเหมือนที่เดิม เซ็นเซอร์ตรงเนี้ยมันก็มาวัดอุณหภูมิของอากาศนั่นแหละเพราะว่าท่อตรงเนี้ยมันเป็นรวม ID นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นปีกผีเสื้อรับอากาศเข้าห้องเครื่องเนาะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นท่ออินเตอร์ เราก็นำมาใส่แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม ขันพอตึงมือนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องแน่นมากไม่ต้อง อ่อนมาก โอเคเสร็จแล้วเราก็ ใส่สายเหมือนเดิมครับแล้วก็กดสลัก ให้มันดังแก๊กเหมือนเดิม ใส่สายแล้วก็ผลักเข้า อันนี้เสียง มัน เสียบเข้ากันนะครับแล้วก็ กดสลักสีขาวน่ะ เลื่อนเข้ามา น่าดังแก๊กแล้วครับอันนี้ถือว่าล็อกละไม่หลุดแล้ว โอเคเป็นอันเสร็จแล้วครับ เป็นไงครับคุณผู้ชม วิธีการทำความสะอาด Map A4 แล้วก็ Map Sensor ที่รถบางคันอาจจะอืดช้าเร่งแซงไม่ขึ้นเร่งไม่ขึ้นนะครับเราหาสาเหตุไม่เจอนะครับก็มีนี่แหละ2สาเหตุนี้แหละ ถ้าไม่นับรวมกรองอากาศที่ไม่ได้เป่าเนาะก็คือมาจากตัวนี้แหละถ้านับรวมกรองอากาศที่ไม่ได้เป่าเราก็แค่ถอดออกไปเป่าง่ายๆครับคุณผู้ชมโอเคสรุปนะครับรถจะช้าจะอืดมันก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติแล้วก็ดูแลรักษาของเรานะครับว่าเราดูแลรักษาทั่วถึงไหมเราปฏิบัติกับรถยนต์ของเรายังไงถ้าเราปฏิบัติกับรถยนต์ของเราดีเราก็จะมีรถยนต์ไว้ใช้งานที่นานๆนะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับใครมีคำถามอะไรก็ฝากถามผมมาได้นะครับที่ด้านล่างนะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างโอเคผมอเล็กธนาวุฒิสอสันก็กราบสวัสดีมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย